สวัสดีครับ กระแสข่าวดังมาแล้วครับ หมองงคอหักสมองเละกลับฟื้นศิริพรอึ้งปาฏิหาริย์ศรัทธา เปิดเลข3ตัว จันทร์1สิงหาคมนี้ พี่นางศิริพรอำไพพงษ์นักร้องลูกทุ่งชื่อดัง เจ้าของเสียงร้อง เพลงดังอย่างมากมายในวัย 58 ปี ได้มาเปิดใจในรายการแฉเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 65 โดยเผยชีวิตชอบอยู่ตามท้องไร่ท้องนา และวัดบ่ายๆก็กลับบ้าน ตอนนี้ก็ยังร้องเพลงอยู่ แต่ไม่ได้รับงานเลย เอาตรงๆ ที่ไม่อยากรับงานเพราะติดละคร พูดแบบไม่อายติดละคร ซึ่งพิธีกรนั้นก็ดูย้อนหลังได้นะ บอกพี่นาง แต่มันไม่เหมือนดูสดๆ ถ้าผ่านไปแล้วก็เสียอารมณ์ ไม่อยากดูแล้ว ไม่ได้ฟีล เลิกทำวงมา 14 ปีแล้วจะ 15 ปีแล้ว ตอนนี้ดูละครแบบไม่รับงานเลย ถามว่าคนติดต่อไปเล่นละครก็ไม่เล่น พี่นางยอมรับว่าไม่เล่นจะดูละคร อายจัง คนจะหาว่าปัญญาอ่อน ก็เป็นความสุขที่เราได้ใช้ชีวิตสบายๆ ตอนเช้าไปใส่บาตร กลับมาทำไร่ทำสวนทำนาปลูกข้าว ซึ่งพี่นางก็บอกด้วยว่า วัดป่าสว่างธรรมที่สร้างเอาไว้ ซื้อแมคโคร รถตักดิน รถไถเลย ถ้าไม่มีรถขุดไม่เสร็จไวขนาดนี้ ซึ่งตรงนั้นก็เป็น หลวงของวัดเก่า เมื่อก่อนก็เป็นเพิง เราไปเช่าและพัฒนามา 8 ปีแล้ว ถามว่าเงินที่นำมาสร้างก็มาจากการร้องเพลงงานแสดง และอีกส่วนก็คือเงินที่ถูกหวยจริงไหม ซึ่งพี่นางก็บอกว่าลอตเตอรี่ถูกมากสุดต่องวด100 กว่าใบ และถูกเลขท้าย 2 ตัว 3 ตัว ถูกรางวัลที่ 2 3 4 5 แต่รางวัลที่ 1 ไม่เคยได้แต่ ซึ่งถูกงวดหนึ่งก็เป็นล้านก็มี เผยด้วยว่าเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง ถูกหวยมากกว่าไม่ถูก และนำเงินไปสร้างวัด ดีที่รู้ว่าเหล็กจะขึ้น ก็ซื้อเหล็กมาเก็บไว้ไม่งั้นก็แย่เลย ศรัทธาพญานาค สร้างวัดจนคนเรียกว่าคำชะโนด2 ซึ่งพี่นางศิริพรนั้นก็ได้กล่าวว่า คนเรียกกันเราก็ไม่ได้คิดว่าจะให้เป็นอย่างนั้นหรอก แม้พ่อจ้ำบอกว่านางสร้างพญานาคแล้ว ปู่ก็อยู่ตรงนั้น ไม่ต้องมาคำชะโนดหรอก ก็ไปกราบเหมือนเดิม วัดที่สร้างเป็นป่าช้าเก่า ป่าช้าจริงๆ เป็นที่เก็บศพ สร้างปู่ศรีสัตตนาคราช และ พูดถึงหวยนั้นก็ซื้อ10งวดไม่ถูกงวดเดียวเอาเงินมาสร้างและก็ขอเลยเราอยากได้ถ้าเราทำจริงๆถ้าไม่ขอท่านก็ไม่รู้ ซึ่งบอกชื่อนามสกุลไปเลยต้องการทำอะไร เหมือนเราจะไม่มีเงินมาสร้างก็มีผู้ใจบุญเอาเงินมาช่วยมันปาฏิหาริย์จริงๆและพี่นางนั้นก็ได้เล่าปาฏิหาริย์ของพญานาคหลายครั้งว่าพบเจอปาฏิหาริย์พญานาคซึ่งครั้งหนึ่งนั้นอีก4วันจะถึงบุญกฐิน หลานชายนั้นก็โดนรถสีข้าวที่มาจอดไม่ตรงลากหลานไปเกือบกิโล เห็นเห็นเลยพี่นี่ดูไม่ได้เลยถามว่าคอหักก็ไปแล้วสิเนาะ พี่นางกล่าวว่านอนนิ่งกว่าตำรวจและหมอโรงพยาบาลจะมา ตายไปแล้ว 2-3 วันไม่ฟื้น 8 วันไม่ฟื้นหมอบอกต้องผ่าตัดด่วน โอกาสก็มี 50-50 ในสมองนั้นก็เป็นน้ำเต้าหู้เน่าแล้วไม่รอดแน่อาจารย์หลงบอกปู่ว่าถ้าหลานศิริพรไม่หายเขาจะสึกหลวงตาก็ขอให้หายปาฏิหาริย์จึงเกิดขึ้นเพราะโยมศิริพรมีแต่การทำบุญพี่ก็ขอเหมือนกันว่าให้หลานหายและไม่ให้ผ่าซึ่งวันต่อมาเอาเข้าอุดร ชั่วโมงถ้าไม่ทันก็คือตายนั่งสวดมนต์ที่โรงพยาบาลอธิษฐานตั้งจิตชั่วโมงเป๊ะพยาบาลวิ่งออกมาว่าไม่ได้ผ่าแล้วสมองจูนเข้าที่แล้วอันนี้ก็เป็นปาฏิหาริย์ ขอขอบคุณข่าวจากข่าวสดออนไลน์ครับและขอขอบคุณสำหรับการรับฟังช่องกระแสข่าวดังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเรานะครับขอบคุณครับ